แอดแอดอย่าเพิ่งไป เอานี้ไป อันนั้นน่ะพ่อเขาซื้อไว้เล่นเอง อันนี้แม่ซื้อให้ใหม่ เปิดเพลงนี้อีกแล้วเจ้าลูกคนนี้ เพลงอ่ะมันมีอีกตั้งเยอะนะลูก ถ้าเราเรียนรู้ได้อ่ะมันก็จะดี
เพลงเนี้ยสหายแต่งเองเหรอ
ใช่
มันมีความหมายมาก มันจะทำให้คนมีกำลังใจ ถ้าแต่งดีๆอ่ะ มันจะมีพลัง มันจะเปลี่ยนแปลงโลกเราได้เลยนะ
คาราบาวแปลว่าอะไรวะ
แปลว่าควายเว้ย ยังแปลว่าชนชั้นแรงงานด้วย
ไอ้เขียว เรามาตั้งวงทำเทปกันที่นี่ดีกว่าวะ
เล่นแบบไหน แนวไหน
เพื่อชีวิต ถ้าเราได้เล็กมาร่วมวงนะเว้ยวงเขาไม่มีอนาคตแน่นอนว่ะ
เห็นอนาคตจากชุดแม่งแล้วกูเอาด้วย ก่อนนี้ต้องออกไปหาคนเสริมให้ครบวงก่อน
ห้ามแต่ห้ามเรียนนะเว้ยของกูแพง
เฮ้ยอ้วนนี่ใครวะ
พี่พูดแบบนี้ต้องเจอกันหน่อยแล้วแหละ กีตาร์อยู่ตรงนู้นหยิบมาเลย มีปิ๊กไหม
คาราบาวนี่ยังไม่ครึ่งอีกเหรอวะ เอาไปครึ่งดวง
ขายไม่ดีเหรอแปะ
ขายไม่ไล่เลยดีกว่าวะ
ถ้าจะเล่นเพลงไทยห่วยๆของมึงอ่ะ ไม่ใช่ที่นี่
ห้ามเล่นเพลงไทยแล้วนี่เราอยู่ประเทศไหนกันวะ
แนะนำให้พวกมึงยุบวงทิ้งซะ
คนเราอ่ะมันต้องเดินตามความฝัน
เราเชื่อนะ ว่าสหายจะต้องทำได้
จะดีเหรอวะชื่อเนี้ย ควายเลยนะเว้ยคำเนี้ย
เราจะใช้ควายเนี่ยแหละนำทางให้เรา
เชื่อเหอะ เราว่าเรามากันถูกทางแล้วเว้ยเขียว